นีครับทรงพระเจริญครับ พระองค์ชาครับทรงพระเจริญนะครับ ขอการพระลงการชาไปครับ
ท่านมอง ท่านมองนิดนะ มีบุญจังเลยอ่ะ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญครับ พระราชินีครับทรงพระเจริญครับ พระองค์ชาครับทรงพระเจริญนะครับ ขอการพระลงการชาไปครับ
ท่านมอง ท่านมองนิดนะ มีบุญจังเลยอ่ะ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญครับ พระราชินีครับทรงพระเจริญครับ พระองค์ชาครับทรงพระเจริญนะครับ ขอการพระลงการชาไปครับ
ท่านมอง ท่านมองนิดนะ มีบุญจังเลยอ่ะ